สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องท่านน้องแมวเหมียวจังอีกเช่นเคย จุ๊ก วันนี้น้องแมวเหมียวจังนะคะก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าคิตตี้ทาวเวอร์ ซึ่งเดี๋ยวจะ ไม่ทิ้งลิงก์ให้นะคะ เพราะว่า น้องเหมียวจังก็ไม่เคยทิ้งลิงก์ให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมต้องใจร้ายด้วย ทำไมไม่ให้น้องไปด้วย ที่เราไม่ทิ้งลิงก์เพราะว่า ทิ้งลิงก์หากเป็น ใช่ค่ะ เราทิ้งลิงก์ไม่เป็น คือแบบถ้าเราทิ้งลิงก์ไม่เป็นคือ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชื่อแมปนะ แต่ว่าตอนนี้มากระโดดก่อน แล้วก็อาจจะถามว่า เนี่ยทำคลิปมากี่ปีแล้ว เราทำคลิปมาตั้งแต่ปี 2022 หรือปี 2021 แต่ปี 2021 ฉันลบคลิปไปแล้ว ใช่เราลบคลิปไปแล้ว เนื่องจากว่า พี่เราสอนลบหน่อย ไปเลยอุ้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 ย อัน ก็จะถามว่านิดนึงว่า เป็นโปร obby ไหม ใช่ค่ะ เราเป็นโปร obby อะฮะ ซึ่งโปร obby หมายถึงว่าอะไร กระโดดเก่งนะ ไปแล้วนะหนูฉันไปแล้ว อาจจะถามว่า นี่นะ ก็ ถ้าเพิ่งเข้ารหัสใหม่ ต้องทำยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทางช่องเราก็จะสอนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่า คือเราก็จะถามว่า เออทำไมชอบโกงจังเลย เป็นโปร obby แล้วทำไมต้องโกงด้วย ที่โกงไม่ใช่อะไร แค่อยากจะแนะนำของที่สิ่งดีๆนะ คือเขามีให้แล้วเราไม่ใช้อ่ะ นั่นก็ถือว่าไม่อุดหนุนเขาแล้วปะ เรา ถ้าบอกว่าถ้าเกิดใหม่เราอะตายแล้ว มันก็จะไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร เราก็ จะไม่สามารถเอาตัวเดิมได้แล้วนะ นั่นก็คือน้องคิตตี้ของเราเอง คือถ้าถามว่า ถ้ากระโดด obby เก่งมาท้า1-1กันไหม ก็เป็นคำถามที่เราคิดมาสงสัยว่ามานานแล้วว่า ถ้าเรากระโดด obby เก่งเราก็จะแพ้เขาไหม ซึ่ง ถ้าเรากระโดด obby เก่งเดี๋ยวค่อยมานะ แต่ตอนนี้เริ่มแล้วจ้า เฮ้ยด่านนี้ไปดีๆก็ได้ หรือไม่ไปด้วยน้ำตาก็ได้นะ ไม่แคร์นะ ถามนิดนึง คือ ถ้าอยาก1-1ต้องทำยังไงคะ คือก็จะถามว่า เฮ้ยโกงเก่งจังเลย ที่จริงเราโกงไม่เก่งเลย คือถ้าเราโกงเก่งอะ คือครั้งนี้เราผ่านไปแล้วเว้ย ค่ะ น้องเลดี้โก ช่วยควักเนื้อควักตัวด้วย พี่ไม่สบาย ที่พูดมาทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะ ก็ถามว่า ชื่อจริงอะ ชื่อเล่นจริงๆที่แท้ๆคือชื่ออะไร ชื่อว่าออมนะ ใช่เราชื่อว่าออมนะ แล้วไม่ได้ชื่ออะไรนั่นก็คือชื่อสำรอง ชื่อคำยำของเรานั้น เราไม่ค่อยใช้กับผู้ชมสักเท่าไหร่ แต่น่าจะใช้ได้แล้วแหละคำนะ อายุเท่าไหร่ อายุไปค่ะ ก็ถามว่าเล่นออบบี้เก่งไหม มาท้าหนึ่งหนึ่งด้วยกัน มาท้าหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ กลัวนะ เรากลัวจริงๆ คือเราท้าหนึ่งหนึ่งไม่เก่ง ขอโทษผู้ชมด้วยนะ ท้าหนึ่งหนึ่งกระโดดออบบี้ไม่สบายเลยอะ คือก็ถามว่าทำไมพี่กระโดดออบบี้ไม่เก่งเลย อะไรไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เก่งเลย เล่น Roblox มาหลายปีแล้ว ก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ที่ที่แข่งก็คือออบบี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย